Brainrot นี่ จะวาดไอหมอนี่แล้วกันนะไอ หมอนี่แหละไอหมอนี่ ทุกคนจะต้องรู้จักมันเป็นอย่างแน่นอนแน่ไอ้ทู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 ซาฮูรา ต้องวาดเงาหน่อยวาดเงานิดหน่อย เพื่อจะได้เป็นเพื่อความสวยงามนะเพื่อความสวยงาม เฮ้ยจริงๆมันมี layer เลยนะแต่ ไม่ใช้เสียเวลานะฮะ <laughs> เสียเวลาทำมาหากินหมด โอเค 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 จะได้อยู่ บอกว่า เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ โคตา โอเค <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับทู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 ซาฮูนะเดี๋ยวนี่มันทูทูทูตัวไหนวะเนี่ย สวยงามฮะทูทูซาฮู นี่มัน Roblox ไม่ใช่เนี่ย และที่หนึ่งก็เป็นของ ทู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 ซาฮูเรรูปต่อไป รูปเป็ดอย่างนั้นเหรอ โอเค สวยงาม แล้วก็เงา ไม่ใช่แสง นี่โอ้ เป็นไงเป็นไง เริ่มสวยงามขึ้นมาแล้วนะ แสงแสงแสง แสงแสง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เป็นในไอ้เนี่ย เงาในน้ำอ่ะ โอเค โอเค ประมาณนี้ก็พอ โอเค โอ้ my god เจ้าเป็ดน้อย <laughs> อย่าหาว่าใจร้ายเลยนะที่ให้ดาวเดียวนะ จัดไปเลย2ดาวนะ เราอย่าให้เขาเยอะเกินไปแน่เพราะว่าเขาอาจจะไม่ให้เรา เท่าที่ควรนะฮะ <laughs> และ ผู้ชนะก็คือ เป็ดไอ้นี่อย่างนั้นเลยนี่มันชนะตั้ง3ดาวเลยวะ สุดเกิน Colorful เราต้องวาดอะไรก่อน แต่เราไม่ได้วาดแค่นี้อย่างไงล่ะ เรามีสิ่งที่เราอยากจะวาดอยู่นะฮะนั่นมันคืออะไรเราต้องไปชมไปชูไปดูกันนะฮะ ขออนุญาตซูมนิดหน่อยนะฮะเพื่อ อุ้ย เพื่อจะเป็นการง่ายต่อการ ระบายสีตา ที่ไม่ใช่สีใหญ่ อุ้ยใช้ได้อยู่นะเนี่ย ไม่ได้แย่เท่าไหร่ สีดำ อุ้ย ใหญ่ไป อึบเรียบร้อยทันพอดี colorful อะไรวะเนี่ยนี้ เฮ้ย ก็ <laughs> โอเคนะแบบก็ไม่ได้แย่เอ้ย เดี๋ยวมันจุดอะไรเนี่ยตรงนี้ อุ้ย ผีหลอก ผีหลอกวิญญาณหลอน และผู้ชนะก็คือ โจโจโจ เกือบจะดีแล้วถ้ามันไม่มีไฟอยู่ตรงนั้น อะไรวะเนี่ย คือราวดู ท้องฟ้า เอ้ยไม่ใช่ ก้อนเมฆ นี่ฮะ ถึงตอนนี้จะดูไม่ดีเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวมันก็ดีเอง ละมั้ง ก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่ หรือเปล่า สีขาว สีขาว สีขาวไปเยอะๆ โคตรจะไม่สวยเลยว่ะ โอ้โห ก้อนเมฆขาวเลยนะฮะ รูปนี้ กูมองไม่เห็นอะไรเลย อะไรวะเนี่ย นี่มันคืออะไรกันครับ ผู้ชนะก็คือ เดี๋ยวได้ยังไงเนี่ย ไอเนี่ยได้ยังไงเดี๋ยวไอนี่เรามากันในรูปสุดท้ายดีกว่านะฮะ รูปสุดท้ายก็คือ รถไฟนะฮะ รถไฟ
I know you're waiting till the morning comes my back. I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many
ประมาณนี้แล้วกัน ถึงหน้าตาตอนนี้มันจะ ยังไม่เหมือนรถไฟก็เถอะเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะ
Burns me out. Isn't she wonder how I leave you? There's no tears, tears, my love, humble cries anymore. Now I leave I am perfect sight for another one, and I, you and I believe everyone talk to me. If I life's more than once, you are personal. Now I get this moment conversation and tonight I don't wanna be alone to take the blame myself. Told you so many times, but never look back till I break your heart. What I feel inside breaks me down and burns me out. Left to never more.
เดี๋ยวใส่รางก่อนใส่ราง ใส่รางนิดหนึ่ง ก็จะได้รู้ว่ามันเป็นรางรถไฟไปโคราชนี่ฮะแล้วก็ใส่เงาใส่แสงใส่เงานี้แล้วกันโอเคใช้ได้อยู่นะอะไรวะเนี่ยโอ้ my god นี่ของใครกันครับเนี่ยสวยซะเหลือเกินและผู้ชนะก็คือขอนี่เราแพ้รถไฟคันนี้อย่างนั้นเลยแล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับ Speed Draw กันใน part นี้นะฮะไว้ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันไปแล้วไม่เล่นแล้ว